ที่คอมเมนต์มานะครับนี่จุดจ่ายเงินนะครับ ตรงสบายนะครับสบายพระแม่ธรณีจะต้องเป็นขุยๆอย่างนี้นะครับนี่จะเป็น สวัสดีครับ คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับผมจะมาชี้แนะจุดจ่ายเงินของ พระที่นี่นะครับ6องค์เนี่ยนะครับที่ผมมีอยู่นะครับจริงๆก็มีเยอะกว่านี้นะครับที่พระเลี่ยมพลาสติกไปไว้นะครับบางที ผมก็ ดูยากนะครับผมก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูนะครับก็มี6องค์นี่คือมีเพื่อนสมาชิก ได้คอมเมนต์มาใน ใต้คอมเมนต์นะครับบอกว่า ถามผมว่ามี จุดจ่ายเงินไหมครับสำหรับเหรียญ หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะครับผมก็จะ ชี้แนะกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยก็เอา หลวงปู่กาหลงก่อนเลยนะครับหลวงปู่กาหลงนะครับ อันนี้จุดจ่ายเงินนะครับจุดจ่ายเงินนะครับส่วนตัวผมเลยนะครับเอาไปใช้ก็ได้นะครับ ผมจะไปไวนะครับจุด สักครู่นะครับนี่ครับ มาเอียงเหรียญให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับใจเย็นนะครับ หาโฟกัสแป๊บ ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับนี่สายฝนตรงนี้นะครับนี่ ช่วงนี้นะครับนี่นะครับช่วงนี้นะครับนี่ตรงมือผมชี้นี่นะ นี่นะครับเส้นสายฝนแถวนี้นะครับนี่ แถวนี้นะครับนี่ จะต้องติดคมๆเลยนะครับ ของปลอม ไม่ติดไม่คมนะครับแบบนี้นะครับเอียงดูนะครับเดี๋ยวผม ใช้กล้องซูมไปดูนะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับนี่ อย่างนี้นะครับ ต้องติดนะครับนี่เต็มเลยนะครับนี่ เส้นสายฝนนะครับของปลอมไม่ติดนะครับของปลอมไม่ติดนะ ของปลอมไม่ติดนะครับผมจะเทียบให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับต้องมีนะครับ ออกคมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ลาดส่องให้เอียงเหรียญให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไป นี่นะครับ ขอบเหรียญนะครับนี่ครับจุดจ่ายตังค์นะครับถ้าพระเลี่ยมพลาสติกอยู่ต้องดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูโค้ดนะครับอย่างนี้นะครับหัวเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ตัวหนังสือนะครับจุดจ่ายตังค์นะครับนี่ แล้วก็ หัวก็เยอะหน่อยนะครับอ่ะตรงนี้นะครับ ห่วงนะครับตรงหูเหรียญต้องเป็นกลมๆกลมบล็อกเลยนะครับนี่กลมๆนี้นะ ของปลอมเป็นลีๆนะครับนี่ อีกด้านหนึ่งครับ ดูตรงนี้ให้ดีนะครับเดี๋ยวผมชี้ก่อน ครับภาพอาจจะไม่ชัดตรงนี้นะครับนี่ตรงรอยอย่างนี้นี่ ตรงนี้เลยนะครับนี่จะเป็นขยักขยักนี้นะ มองด้านหลัง น่าจะเห็นนะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ไม่ชัดหรือเปล่า ชัดแล้วครับตรงนี้นะครับนี่เป็นขยักนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับ น่าจะชัดแล้วนะนี่ ขยักตรงนี้นะตรงนี้นะโอ้จะขยายให้ดูนะครับ ขยายให้ดูนะครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับ จุดจ่ายตังค์นะครับนี่ นี่นะครับนี่ นี่อย่างนี้นะครับต้องอย่างนี้นะครับนี่เหรียญทองแดงนะครับนี่ ผมไม่รู้ว่าบล็อกนวะมีหรือเปล่านะผมก็ตอนนั้นผมมีผมก็ไม่ได้ส่องขนาดนั้นผมดูว่า คมใช้ได้ก็ ตัดมาเลยนะครับ อันนี้นะครับทองแดงนะครับทองแดงนะครับต้องดูตรงนี้นะครับ นี่ด้านนี้นะครับนี่ด้านหูตรงนี้นี่ที่มือผมชี้นี่นะ นี่นะครับ พี่ ท่านที่คอมเมนต์มานะครับนี่จุดจ่ายเงินนะครับ หนูเอาของปลอมมาเทียบแป๊บหนึ่งนะครับ ผมไม่อยากทำเยอะเนื้อหาซ้ำนะครับไม่มีนะครับนี่จุดจ่ายเงินนะครับตรงนี้ไม่มีนะครับ เห็นไหมครับแตกต่างนะครับลง ห่วงจะ หูจะเป็นวงรีด้วยนะครับนี่รีรีงี้ไม่ใช่นะครับเก๊นะครับนี่ นี่ครับเก๊นะครับ แล้วก็เส้นสายฝนนี่ไม่มีนะครับไม่คมนะครับนี่ นี่นะครับไม่มีไม่คมนะเก๊เลยนะครับไม่ต้องมาซื้อมานะครับ นี่ครับ ดูง่ายๆแค่นี้นะครับ ส่วนนี้นะครับหลวงพ่อกวยในภาพหลวงพ่อกวยปี58นี่ครับปี58นี่ครับดูยังไงเอา ดูงี้นะครับส่วนโซนนี่ครับนี่กระดาษต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเม็ดสีเม็ดเม็ดเม็ดอย่างนี้นะครับนี่ นี่นะครับ โฟกัสให้ดูนี่นะครับ ส่องเข้าไปจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วส่วนด้านขาวๆนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่จ่ายตังค์ได้เลยครับแล้วก็ทองครับแปะลักษณะแปะทองอย่างนี้นะครับนี่ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับยันนี่จดจำให้ดีนะครับนี่ แต่ปลอมก็ปลอมเหมือนเหลือเกินนะครับแต่ช่วงนี้จะไม่เหมือนนะครับช่วงโค้งๆเนี่ยผมสังเกตดูนะจะไม่ค่อยเหมือนนะครับ ดูอีก นี่เลยครับ หลวงปู่หมุนนะครับจุดจ่ายตังค์นะครับ ปกโพวัดซับลำไยนะครับ องค์ใหญ่นะครับนี่พิมพ์กลางนะครับนี่ จุดจ่ายตังค์ไงหนึ่ง ใบโพต้องมีร่องนี้นะครับใบโพนะครับ ร่อง เป็นร่องไม่มีกิ่งนะครับแบบนี้น่าจะชัดกว่านะครับนี่ แต่ผมดูตรงนี้นะครับนี่ ตรงสบายนะครับสบายพระแม่ธรณีจะต้องเป็นคุยๆอย่างนี้นะครับนี่จะเป็น ลุมๆลงไปอย่างนี้นะครับนี่สบายนี่นะครับนี่เดี๋ยวแป๊บมืด นี่นะครับนี่แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับนี่ต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่ต้องเป็นรอยขีดๆคุยๆอย่างนี้นะครับ จุดจ่ายเงินนะครับจุดจ่ายตังค์ครับสบายนั่นพระแม่ธรณีนะครับนี่ ดูตาคุณหน้าต้องคมชัดอย่างนี้นะครับนี่จุดจ่ายตังค์นะครับ ไปไวนะครับ นี่เหรียญนะครับ เผื่อใครไปเจอนะครับ ด้านหน้า หลวงพ่อโตครับด้านหลังหลวงพ่อเพชรนะครับ หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับ2483นะครับจุดจ่ายเงินคือ ต้องเป็น ข้างเลื่อยนะครับข้างเลื่อยเท่านั้นนะครับจะปั๊มนะปั๊มเกทันทีครับ ข้างเลื่อยนะครับนี่ผมเลี่ยมพลาสติกมาแล้วพอใส่พอมองเห็นนะครับ เช็ดออกครับ เลื่อยแล้วก็มาแต่งด้วย มีตะไบแต่งขอบเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ ต้องเลื่อยเท่านั้นนะครับข้างเลื่อยเท่านั้นนะครับ นี่ครับจุดจ่ายตังค์นะครับ แล้วหูต้องปั๊มลักษณะนี้นะครับอย่าปิ้นออกมาเยอะนะปิ้นออกมาเยอะข้างเดียวเก๊เลยนะครับ นี่นะครับหูลักษณะนี้นะครับนี่ ความคมชัดอย่างนี้นะครับจุดจ่ายเงินนะครับหูดูหูเราดูข้างเลื่อยอย่างนี้นะครับ นี่นะครับนี่ข้างเลื่อยนะครับนี่ เป็นรอยเลื่อยเท่านั้นนะครับแล้วก็มีตะไบแต่ง เหมือนลบ เศษเลื่อยที่ นี่นะครับนี่จะเห็นได้ชัดมันข้างเลื่อยนะครับนี่ ข้างเลื่อยนะครับ นี่หลวงพ่อรวยนะครับเหรียญมหาลาภหลวงพ่อรวยนะครับนี่ นี่นะครับ เงินทองเล็กนะครับจุดจ่ายเงินให้ดูที่โค้ดอย่างเดียวนะครับนี่ โค้ดอย่างเดียวนี่ปี40นะครับผมก็ยังไม่เห็นปลอมนะเผื่อมีปลอมมาท่านจะได้จดจำไว้นะครับ ผมขยายให้ดูโค้ดดูตั้งยอยักษ์ให้ดีนะครับ ดูในร่องโค้ดนะครับ ในร่องโค้ด นี่ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆนี่ตรงนี้ของขาดนะครับ นี่ แถวนี้นะครับในร่องนี้นะครับจะเป็น ตุ่มๆอยู่นะครับไม่ได้เรียบไปนะครับ ซูมให้ดูนี่จุดจ่ายเงินนะครับดูที่โค้ดนะครับ นี่ท่านเห็นไหมครับนี่ นี่นะครับนี่ นี่นะครับนี่ มือผมก็ไม่นิ่งนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับพยายามให้ดูนะครับ นี่นะครับในร่องโค้ดนี่นะครับนี่ ร่องยอยักษ์นี่ครับ จะเป็นเม็ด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 อยู่นะครับเป็นผดๆอยู่นะครับในร่องนะครับ จดจำให้ดีนะครับ จะเป็นเม็ดเป็นตุ่มๆขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมชี้ดู นะครับ ตรงนี้ก็มีประมาณ2ตุ่มนะครับหัวรอเรือตรงนี้ ตรงนี้ก็มีนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับนี่ ก็มาถึงตรงนี้นะครับนี่จะมีนะครับ เป็นตุ่มๆจดจำไม่ดีนะครับจดจำไม่ดีแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเอาให้ชัดนะครับเอาให้ชัด เผื่อมีปลอมนะครับเผื่อมีปลอมนะครับ นี่นะครับชัดแล้วนะครับ นี่นะครับจุดจ่ายเงินนะครับไวๆนะครับ จุด ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามีเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้ผมก็เอาพระที่มีอยู่ในมือนะครับมาให้ดูนะครับให้ดูให้ชมกันนะครับ ก็ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ